อยากกินต้มอึ่งไข่โตใหญ่ๆใส่ยอดมะขามถึงสิมีคนถามกินต้มอึ่งมันบาปอยู่บ่ถึงบาป
ช่วงเวลาไม่ถึงครึ่งปีก็ปล่อยผลงานเพลงใหม่ติดกันถึง สอง ซิงเกิล นี่คือสัญญาณของการ comeback กลับคืนมาทำงานเพลงอีกครั้งของนักร้องและนางเอกสาวชาวลาว ที่คนไทยคุ้นเคยผลงานการแสดงและเสียงของเธอ จากเพลงประกอบละครดังเมื่อราว ยี่สิบ ปีก่อน กับอเล็กซานดร้า บุญช่วย นางเอกสุดฮอตที่เคยประกบคู่กับเวียร์ ศุกลวัฒน์ ตอนนั้นอเล็กซานดราบอกว่ายังเป็นสาวน้อยแถมไม่รู้เรื่องรู้ราวอีกว่าตัวเองดังมากขนาดไหน เรื่องละครคงต้องเว้นไปอีกนาน แต่ที่อยากทำที่สุดตอนนี้คือการกลับมาทำงานเพลงอีกครั้ง เพราะหลายคนไม่เคยรู้ว่าก่อนเธอจะมาเล่นละครที่เมืองไทย เคยเป็นนักร้องมาก่อน ซึ่งตอนนี้ตั้งใจสานฝันทำผลงานเพลงเป็นอัลบั้ม หลังจากร้างลาเบรกงานในวงการไปเรียนต่อถึงญี่ปุ่น และกลับมาลุยธุรกิจที่สปป.ลาว
อยากกินต้มอึ่งอยากกินต้มอึ่ง
ตอนนั้นหั่นแม่นเราเรียนจบปริญญาตรีปึ๊บ แล้วก็พอดีอายุบ่ฮอดที่จะไปต่อโท อายุเพียงแต่ สิบแปด ปีก็เลยมา
ค่ะ
มาทำงานอยู่เมืองไทยเป็นเวลา
จ้ะ
สอง ปีสังกัดก็มีสังกัดแล้วก็ได้ออกอ่าถ่ายลิ้นเป็นนางเอกเนาะแบบส่วนหลายคนไทยจะรู้จักซันดราในนามที่เป็นนักแสดง
อือฮึ อืม
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วซันดราเริ่มต้นจากการเป็นนักฮ้อง
ครับ
หลังจากนั้นได้สองเรื่องละครแล้วก็ไปเรียนต่อเลย เพราะว่าอายุผู้ดีครบรอบสาวปี ไปเรียนต่อโทอยู่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ได้แบบว่าถิ่มทุกอย่างไว้ทั้งหลัง แล้วก็เดินสาย
หนีไปอยู่แดนอาทิตย์อุทัยเสีย
<laughs> การศึกษา
ไปญี่ปุ่น
หลายปีเลยใช่ไหมคะ?
อ่าประมาณ สาม ปีเรียนจบแล้วก็กลับลาว กลับลาวแล้วเราก็เปิดบริษัทที่ปรึกษามีเดีย
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟน บ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนใดแต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวาน จะมีชายใดไผเดต้องการ จะมีชายใดไผเดต้องการไม้ปองน้องนั้น แม้ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไป
การมาเยือนสารพันลั่นทุ่งบางเขนครั้งแรกยังอุ่นใจ เพราะได้นักร้องสาวชาวลาวอีกคนที่คุ้นเคยดี และเคยขึ้นเวทีสารพันลั่นทุ่งบางเขนมาแล้ว อย่างมุกดาวันสันติพร เดินทางไกลมาจากสปป.ลาว มาขึ้นเวทีมอบความสุข คนนี้แฟนคลับเพียบโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ในสปป.ลาว รวมถึงยังได้เจอกับตัวแทนหนุ่มไทยเพียงหนึ่งเดียวบนเวทีอย่างแซคชุมแพ ที่เพิ่งกลับมาจากเดินสายร้องเพลงที่สปป.ลาวเช่นกัน เล่าความรักความผูกพันของศิลปินสองฝั่งโขงกับความสัมพันธ์ผ่านเสียงเพลง วันนี้บ่ายสามโมงตรง
มี คนมองหมิ่นพระทิน